สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูก้อยในรายวิชาภาษาไทยในสัปดาห์ที่14แล้วนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดเด็กๆยังจำได้ไหมคะตอนอยู่ป.1 เด็กๆเรียนไปกี่มาตราแล้วคะถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวไปเรียนพร้อมกับคุณครูก้อยนะคะมาตราตัวสะกดนะคะเราจะถูกแบ่งเป็น2แบบแบบที่1คือมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราตรงมาตรามีมาตราอะไรบ้าง1มาตรากอกา มาตรากงมาตรากลมมาตราเกยและมาตราโก เราไปดูมาตรากอกากันเลยค่ะมาตรากอกาหรือแม่กาคือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดโดยอ่านออกเสียงเป็นสระเป็นหนึ่งในมาตราแต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกดเพราะมันไม่มีพยัญชนะต่อท้ายนะคะทีนี้ไปดูคำที่อยู่ในมาตรากอกากันเลยค่ะคุณครูก้อยจะยกตัวอย่างภาพแรกให้เด็กๆดูซิว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร คำว่าเสื้อนั่นไงไหนลองสะกดคำว่าเสื้อให้คุณครูฟังสักหนึ่งครั้งสิสอเอือเสือเสือไม้โทเสื้อเด็กๆลองสะกดคำว่าเสื้อจะออกเสียงสอสอคือพยัญชนะ ใส่สระเอือใช่ไหมคะแล้วใส่วรรณยุกต์รูปโทมีตัวสะกดไหมคะเด็กๆไม่มีนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ได้คำว่าโต๊ะเด็กๆลองสะกดคำว่าโต๊ะดูสิ ตอโอโตโตไม้ตรีโต๊ะเด็กๆจะสังเกตว่าตอคือพยัญชนะสระโอเป็นสระ ใช่ไหมคะส่วนไม้ตรีคือรูปของวรรณยุกต์ตรีเพราะนั้นคำว่าโต๊ะมีตัวสะกดหรือไม่ไม่มีใช่ไหมคะ ต่อไปคำที่สามคือคำว่า ราเด็กๆลองสะกดคำว่าราดูสิปรอารา มีตัวสะกดหรือไม่ไม่มีนะคะคำต่อไปคือคำว่า มะระมีตัวสะกดหรือไม่ ไม่มีและสุดท้ายคือคำว่าเงาะเด็กๆลองสะกดคำว่าเงาะดูสิงออเงาะมีตัวสะกดไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นคำที่ยกตัวอย่างก็คือคำที่อยู่ในมาตรากอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดเด็กๆคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูมาตราตัวต่อไปกันเลยค่ะ มาตรากง มาตรากงคือ มีงองูเป็นตัวสะกด เพราะนั้นมาตรากงมีงองูเป็นตัวสะกดครูก้อยจะยกตัวอย่างคำที่มีงอเป็นตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกคือคำว่า กางเกงเด็กๆลองสะกดคำว่ากางเกงดูสิกอางอกาง กอเองอเกงสังเกตจะมีงองูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำต่อไปคำนี้คือคำว่าเตียงเด็กๆลองสะกดคำว่าเตียงดูสิตอเอียงอเตียงสังเกตว่ามีงองูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำต่อไปคือคำว่ากุ้งเด็กๆสะกดคำว่ากุ้งดูสิกออุงอกุ้งไม้โทกุ้งมีงองูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำต่อไปคือคำว่าลองกองเด็กๆลองสะกดคำว่าลองกองดูสิลอองอลองกอองอกองมีงองูเป็นตัวสะกดใช่หรือไม่ คำสุดท้ายคือคำว่าแตงกวาสะกดคำว่าแตงดูสิตอแองอแตงสังเกตได้คำที่ยกตัวอย่างในวันนี้คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดสรุปแล้วคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากงนะคะ มาตราต่อไปค่ะคือมาตรากลม มีมอม้าเป็นตัวสะกดเอาละค่ะเด็กๆไปดูตัวอย่างของคำกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่าร่มสะกดคำว่าร่มดูสิรอโอมอร่มไม้เอกร่มสังเกตตัวสะกดเป็นมอม้า ภาพต่อไปคือคำว่าโคมไฟเด็กๆสะกดคำว่าโคมดูสิคอโอมอโคมมีมอม้าเป็นตัวสะกด ภาพต่อไปคือคำว่าฉลามสังเกตมีมอม้าเป็นตัวสะกด ภาพต่อไปคือคำว่าส้ม เห็นไหมคะมีมอม้าเป็นตัวสะกด ภาพต่อไปคือคำว่ากระเทียมสรุปแล้วคำที่ยกตัวอย่างคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากลมนะคะ มาตราต่อไปค่ะคือมาตราเกยมาตราเกยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นครูก้อยจะยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราเกย ภาพแรกคือภาพเกี่ยวกับ เรื่อยรอเอื้อยอเรื่อยไม้เอกเรื่อยเพราะนั้นมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ภาพต่อไปคือคำว่าไฟฉายคำว่าฉายชออายอฉายมียอยักษ์เป็นตัวสะกดภาพต่อไปคือคำว่ากล้วยกรออัวยอกล้วยไม้โทกล้วยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดคำต่อไปคือคำว่าเนยนอเอยอเนย และสุดท้ายคือคำว่าควายคอวออายอควายเพราะนั้นคำเหล่านี้สังเกตจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตราเกยนั่นเองต่อไปค่ะมาตราโกซึ่งมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเดี๋ยวเราไปดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ภาพแรกคือคำว่าแก้วกอแอวอแก้วไม้โทแก้วเด็กๆสังเกตจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดภาพต่อไปคือคำว่ากาวกออาวอกาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดภาพต่อไปคือคำว่ามะพร้าวสังเกตนะคะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดภาพต่อไปคือคำว่าแมวสังเกตนะคะมอแอวอแมววอแหวนเป็นตัวสะกดคำนี้คือคำว่าไข่ดาวดออาวอดาวสังเกตได้นะคะคำที่ยกตัวอย่าง จะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดสรุปแล้วคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราโกนะคะเอาละค่ะมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นหมายถึงอะไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเพราะนั้นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราได้แก่มาตรากก กบ กล และกดนะคะมีอยู่4มาตรานะคะกกกบกลและกดไปดูมาตราแรกเลยค่ะมาตรากก นะคะหรือเรียกว่าแม่กกนั่นเองก็จะมีกอไก่ขอไข่ คอควายและคอระฆังเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากกนะคะเวลาอ่านออกเสียงจะเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆเดี๋ยวไปดูตัวอย่างของคำในมาตรากกกันเลยค่ะ ภาพแรกคือ คำว่าหมวกเด็กๆลองสะกดคำว่าหมวกดูสิหอมอ อัวกอหมวกสังเกตว่ากอไก่เป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตรากกตรงมาตราอยู่แล้วนอกจากกอไก่เป็นตัวสะกดแล้วยังมีขอไข่เป็นตัวสะกดสะกดคำว่าสุนัข ไหนลองออกเสียงคำว่านักสิคะ นออะกอนักเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะแต่เวลาเราเขียนคำว่าสุนัขใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดแต่เด็กๆอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ นั่นล่ะค่ะต่อไปฟักทองคำว่าฟักออกเสียงมาตรากกใช้กอไก่ตรงตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะคำว่าวัคซีนคำว่าวักวออะกอวักออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดแต่เขียนจริงๆแล้วใช้คอควายเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าเมฆไหนลองออกเสียงคำว่าเมฆดูสิมอเอกอเมฆออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะแต่เวลาเขียนจริงๆใช้ คอระฆังนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากมีกอไก่นะคะอยู่ในมาตรากกแล้วยังมีขอไข่มีคอควายมีคอระฆังนะคะเวลาอ่านออกเสียงจะเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดสรุปแล้วคำที่ครูก้อยยกตัวอย่างนี้จัดอยู่ในมาตรากกทั้งหมดนะคะ ต่อไปค่ะมาตรากบอบบอใบไม้เป็นตัวสะกดนอกจากมีบอใบไม้แล้ว ยังมีปอปลา พอพาน ฟอฟันและพอสำเภาเป็นตัวสะกดอีกเพราะเวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เด็กๆไปดูตัวอย่างของคำเลยค่ะ คำแรกคือคำว่าจอบจอบอจอบเพราะนั้นใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงมาตราแม่กบอยู่แล้วคำต่อไปคำว่าทูบเวลาเขียนคำว่าทูบใช้ปอปลาแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด คำว่าโรคออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดแต่เวลาเขียนใช้พอสำเภา ยีราฟคำว่าราฟออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดแต่เวลาเราเขียนฟอฟันคำว่าโทรศัพท์คำว่าศัพท์ใช้พอพานแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้อยู่ในมาตรากบนอกจากมีบอใบไม้แล้วยังมีปอปลาพอสำเภาฟอฟันแล้วก็พอพานอยู่ในมาตราแม่กบเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะต่อไปคือมาตรากล กลนอกจากมีนอหนูเป็นตัวสะกดแล้วยังมีนอเนนยอหญิงรอเรือลอลิงและรอจุฬาเป็นตัวสะกดแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของคำเลยค่ะ คำแรกคือคำว่าช้อนชอนอช้อนไม่โทช้อนใช้นอหนูซึ่งตรงมาตราอยู่แล้วนอกจากมีนอหนูแล้วยังมีนอเนนเป็นตัวสะกดเช่นคำว่าดอกคูณออกเสียงคูณคออูนอคูณออกเสียงเหมือนนอหนูแต่เวลาเขียนใช้นอเนนคำว่าวานประวานวานตัวนี้ออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแต่เวลาเขียนคำว่าวานใช้ลอจุฬาคำต่อไปฟุตบอลบอลใช้ลอลิงแต่เวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าบอลเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดคำว่าทหารใช้รอเรือแต่เวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีนอหนู กุญแจอ่านออกเสียงคำว่าคุณเหมือนมีนอหนูเพราะนั้นคำที่ยกตัวอย่างนะคะอยู่ในมาตรากลทั้งหมดนะคะ ต่อไปค่ะมาตรากฎ มาตรากฎนี้จะมีตัวสะกดอยู่ในมาตรากฎค่อนข้างที่จะมากมีตัวอะไรบ้างมีดอเด็กตัวของมันเองจอจานชอช้างดอชะดาตอปะตักถอฐานทอมนโททอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธงสอ สาราสอฤาษีและสอเสือเป็นตัวสะกดเวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดเราไปดูคำตัวอย่างกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่าสมุดใช้ดอเด็ก นะคะเป็นตัวสะกดซึ่งตรงตามมาตราของมันอยู่แล้วคำต่อไปคำว่ากระดาษใช้สอฤาษีเห็นไหมคะแต่เวลาเราอ่านออกเสียงคำว่าดาษเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดตำรวจใช้จอจานแต่เวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดทอโทรทัศน์คำว่าทัศน์ใช้สอสลาแต่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กคำว่ารถรถที่ขับนะคะใช้ถอถุงแต่เวลาเราอ่านคำว่ารถเหมือนมีดอเด็กและสุดท้ายคือคำว่าอูฐ ใช้ถอฐานแต่เวลาเราอ่านเสียงคำว่าอูฐ นะคะเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดสรุปแล้วนะคะคำตัวอย่างนี้อยู่ในมาตรากฎทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะเข้าสู่ใบงานของเด็กๆชั้นป.2 แล้วนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วสังเกตตัวสะกดแล้วเลือกคำไปเติมลงในตารางมาตราตัวสะกดให้ถูกต้องคัดลายมือให้สวยงามนะคะนักเรียนสามารถเลือกคำให้เป็นหนึ่งคำหนึ่งพยางค์เติมลงในตารางได้เลยนะคะยกตัวอย่างคำแรกคือคำว่าเสียงดังเพราะนั้นคำว่าเสียงกับคำว่าดังเราแยกพยางค์ออกเพื่อเราจะเติมลงไปในมาตรานะคะคำว่าเสียงใช้มาตราตัวสะกดอะไรคะเด็กๆสอเอียงอเสียงใช้งองูใช่ไหมคะเพราะนั้นงองูอยู่ในมาตราใดคะ มาตรากงเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เติมคำว่าเสียงในมาตรากงแล้วก็แยกคำว่าดังดออะงอดังใช้งองูเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นงองูก็อยู่ในมาตราอะไรคะเด็กๆมาตราอะไรคะก็มาตรากงนะคะแยกแบบนี้นะคะอ่ะมาดูคำที่สองอ่านว่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นทออะงอทัง ไม่โททั้งใช้งองูเป็นตัวสะกดอีกเพราะนั้นก็อยู่ในมาตรากงคำว่าหมด เด็กๆสังเกตคำว่าหมดใช้ตัวสะกดคือดอเด็กใช่ไหมคะดอเด็กอยู่ในมาตราอะไรคะมาตรากด หมดไปแล้วสองคำต่อไปคำที่สามค่ะ รดน้ำคำว่ารดเด็กๆสังเกตใช้ดอเด็กเพราะนั้นดอเด็กอยู่ในมาตราอะไรคะมาตรากดคำว่าน้ำนออำนำไม่โทน้ำมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีเพราะนั้นคำว่าน้ำอยู่ในมาตราอะไรคะมาตราที่ไม่มีตัวสะกดก็คือมาตรากอกาเอาละค่ะทำได้ไหมคะ อีกหนึ่งคำค่ะคำว่าจำตอบจออำจำ อยู่ในมาตราใดคะจำไม่มีตัวสะกดเพราะนั้นอยู่ในมาตรากอกาคำว่าตอบตอบอตอบบอใบไม้เป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราอะไรคะกบอบอบใช่ไหมคะ พอจะเข้าใจไหมคะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วก็ทำใบงานด้วยความตั้งใจนะคะดูตัวอย่างเสร็จแล้วถ้าไม่เข้าใจย้อนดูคลิปของครูก้อยนะคะแล้วมาเจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจทำใบงานนะคะ